ตัน้นประโยคาวาจรทลายสำหรับวันนี้ก็จะขอปรารบเรื่องของบุพกรรมของระมหาสาวกหรือว่าที่ตามพระบาลีทานเรียกว่าเรื่องของสนชัยแต่ความจริงเรื่องนี้เรื่องที่เกี่ยวกับสนชัยมีนิดเดียวเป็นเรื่องของมหาสาวกผู้ใหญ่มากกว่า ยังได้เห็นนามว่าเป็นเรื่องขมมหาสาวกสำหรับคืนนี้ก็ยังเป็นเรื่องอารามพบทในท้องเรื่องอยู่แต่ความจริงอารามบทนี้เป็นเรื่องของท้องเรื่องจริงๆไม่ใช่ผมตั้งเรื่องอารามพบทรยังขอต่อเมื่อคืนนี้เลยทีเดียวหงกล่าวว่าในวันวีสาขาปรมมเวลาเช้าตรู่ องค์สมเด็จพระบรมครูสวอยข้าวมาทุกใบยาตสึ่งนางสุธาดาถวายแล้วองค์สมเด็จพระบทีบแก้วจิน้สวงลอยถาดทองคำในแม่น้ำในรัญชราในส่วนการวันล่วงไปโดยสมบัติต่างๆแห่งกล่าวว่าในรา่าหิมวัน ที่ริมฝั่งแม่น้ำในรันชราในเวลาเยน็นทรงรับยาคาจากนายโสธิยะถวายมีพระคุณอันพยาการนาคาราชชมเชยแล้วแต่ความจริงเรื่องตอนนี้พิสดารมากผมจะของดไปขอว่าตามอรรถบุของท่านก็ด็ดไปสู่โคไม้สีมาพโพแล้วก็ทรงราชยา ทรงทำปฏิญาณว่าเราจะไม่ทำลายบรนลังนี้ตลอดเวลาที่จิตของเราจะยังไม่ได้บรรลุอาสวะและก็ด้วยการไม่เข้าถึงไม่เข้าไปถือมัน่นตอนนี้ขอบรรดาธนงหลายจำให้ดีเราฟังกันเพื่อการศึกษาไม่ได้ฟังนิทาน ในฐานะที่ท่านนันยลอุปสมบทบรรพชาเข้ามาก็ดีหรือว่าท่านนันยลที่เป็นครวัดน้อมใจเข้ามาในขอบเขตศาสนาขระองค์สมเด็จพระชินนสีดูกำลังใจของพระองค์ที่พระองค์ทรงแสวงหาพิเนสกรมเข้าไปสู่สำนักอราราอรา,รา,ราดาบทลาทักนดาบทรามุตท ตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัาสมพุทธเจ้าสมมลุสมาบัดแปดประการเป็นการจบหลักวิถีหลักสูตรของอาดาระดาบทตทอุทัศดาบทท่านดาบททั้งสองจะในมอบหมายให้องค์สมเด็จไปจอมไตรเป็นครูสอนแต่ต่อมาองค์สมเด็จพระชินวร์ ทรงมาพิจารณาเห็นว่าความรู้ในสนักอ,อาจารย์ของทั้งสองนี้ไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลยังไม่เศรษกิตฉะนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรินิหล,ลีกออกจากสถานที่นั้นไปสแสวงหาโมกขลัมโมกขธรรมตามเจพาพระองค์แ้ะปรากฏว่าในาตอนนี้ปัญจวัคคีย์ฤาสีทีงห้า มีท่านัญญาโกลัญญาท่านวัปปะท่านปฏิยะท่านมหารนามท่านอัศธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านโกลั่ายาพรามเป็นพรามที่มีโอกาสได้ทำนายลักษณะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่ทรงพระเยาว์พรามอื่นยกมือขึ้นสองนิ้วว่าเด็กคนนี้แต่หากว่าเป็นครวาวจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช ถ้าหากว่าเข้าอุปสมบทบรรพชาจะได้เป็นสัตสันดาเอกในโลกพรามที่เข้าประเพก่อนนั้นห้าองค์ด้วยกันแต่ว่าองค์ที่หน่มที่สุดในบรรดาพรามทั้งหลายเหล่นานั้นก็ได้แก่อัญญาโกรย่พรามท่านโกรย่พรามองค์นี้ยกนิ้วเดียวขึ้นยกนิ้วขึนวข้นนิ้วเดียวว่าเด็กคนนี้ต่อไปจะได้เป็นสัตสันดาเอกในโลก ฉะนั้นเมื่อทราบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสูบออกสู่พนวดยึงงในพาลูกหลานขบันดาพรามสี่คนออกโบสถ์พระพรามสี่คนนั้นกล่าวว่าเราแก่แล้วโอกาสที่ติดตามองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วไม่มีถ้าเจ้าทั้งหลายทราบว่าสิัตถาชกุมรน,นี้ออกโบสถ์เมื่อไร คอยตั้งใจบวติดตามจะได้บรรลุธรรมพิเศษเันพระามทั้งห้าท่านมีัญญาคกณยาปรามเป็นต้นจิงได้ติดตามปฏิบัติองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสมมาสัพพทธเจ้าตลอดมาสิ้นเวลาหกปีหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระจินาสีทรงปฏิบัติธรรมาัทรรกาย เจอทางสู้ผอมเกือบจะเดินไม่ไหวเอามือลูบไปที่ไหนขนหลุดตามมือที่นั่นพิธีของพรามนี้ก็ไม่ได้สดําเร็จพระสม,มาสัมพุติญาณองสมเด็จพระวิชิตธมานจะไม่คิดว่าการทรมานร่างกายคงไม่มีผลการบรรลุมรรคผลคือโมกขธรรมหรือพระโพธิญาณอาจจะบรรลุได้โดยทางใจจึงกลับมาเสวยพระกยาหารใหม่ ตอนนี้ท่ากล่าวาว่าเทวดาดนใจเป็นเหตุให้พระแม่ห้าคนหลีกไปเห็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผูม้มากมากในอาหารแต่ว่าเทวาดาท่ากล่าวว่าต้องการให้องค์สมเด็พจรพระพิชิตมารอยู่แต่พระองค์เดียวมิเะนั้นจะไม่ได้เด็ไม่ได้สมเด็จพระสัพสมมาสัมพุทธิยาน เป็นนั้นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องต้นไม่มีในหะนังสือนี้หนังสือนี้ท่านเล่าย่อผมขอทนไปนิดหนึ่งเมื่อทรงสมเด็จพระธรรมสามิตรรับข้าวมัทุปาญยาตยิคนานางสุนทานดาแล้วองค์สมเด็จพระบทีแก้วก็ทรงปั้นเป็นปั้นปันฉันจะมีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ และตอนเย็นเย็นเอาถาดเป็นลอยน้ำอธิษฐานว่าถ้าขบเจ้าจะได้สมเร็จพระสัมมาสัมพุทธิยาณขอให้ถาดนี้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปความจริงในช่วงนั้นน้ำไหลเที่ยวมากแต่ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ถาดลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปได้ไกลพอสมควรแล้วก็จมลง ทายก็ลงไปกระทบกันที่วิมายขมิยาการนาคาราตในนาคบิภพภิญานาตตรงนี้เกณฑ์นอนหลับเสียงทายกระทบกันในคลิกซึ่งทายก็งพระพุทธเจ้าทุกองค์จะต้องไปซ้อนกันอยู่ที่เป็นถาดทองคําจะต้องไปซ้อนกันอยู่ที่ภพขมิยา,านาคาราชท่านนี้มีนามาพญยาการนาคาราช ถ้าลืมตาขึ้นมาคิดว่าโอหนอนี่เวลาที่ระยะไปนิดเดียวเรานอนไม่ทมัทนจะเต็มตื่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัพสาสมพุทธเจ้าสมบรุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณอีกแล้วหรือท่านก็ดีใจเป็นนว่านับแต่วันนั้นเป็นเวลานั้นไปต้นมาองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไปหาต้นไม้มีนามอัสสฟิกอัสสะ อต้นไม้ที่มีหางยาวบนหางมาเวลานั้นเขาไม่เรียกไม่เรียกต้นโพ <c oughs> เขายังไม่เรียกต้นโพท่านเอาหญ้าคาที่นายโสธิยาถวายแปลกกรรมวางไว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิยานเพียงใด เราจะไม่ทำลายบันลังนี้ทานในะธถมสมโพธิ์แงกล่าวว่าถึงแม้ว่าเลือดและเนื้ขอของเราจะเิดแห้งไปก็ตามทีชีวิตก็เราจะตา,กตายก็ช่างเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาดจนกว่าจะได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณตอนนี้พระอยากจะให้ท่านทั้งหลายจําไว้ ว่าการเจริญเพือกรรมฐา,านเพื่อมรุมรรคผลเข้าที่ความดีในขรอบคริขางมาสนาทุกท่านก็ต้องตัดสินใจเหมือนองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาหมดไม่ใช่ว่าอมณ์อย่างนี้จะมีแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียวเราซึ่งเป็นสาวกที่เรียกวา่าอนพุทะผู้ปฏิบัติเพื่อความมรุตาม ก็จะต้องเอาเยี่ยงเอาอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกันถ้ากําลังใจของมรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสร้างกําลังใจไว้แบบนี้ฌานสมาบัติคนดีมักผลคนดีเป็นของไม่ยากสำหรับท่านแล้วก็ตอนนี้เรามาดูกันถึงเรื่องราวที่จะกล่าวต่อไป ท่ากล่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรสมบัทัพนั่งผินบัพักไปทางบุรพาคือทิศตะวันออกเมื่อพระอาทิตย์ยังไม่สดงคตทรงกำจัดมารและผลมารได้ทรงบรรลุปเพนิวาสารุสติญาณในปฐมฌานคำว่าทรงกำจัดมารและพยามารได้ในตอนนี้ท่านกล่าวว่า ตอนนั้นพยามาราธิราชเห็นองค์สมเด็จพระบรมโรคก็น้าตัดสินประไทายแบบนั้นก็คิดว่าสิทธิาราชกุม,มารจะพ้นจากกำลังของเราเสร็จแล้วเราไม่มีอำนาจจะปราบปรามได้ก็นั่งเศร้าใจเป็นเหตุให้ดูกสาวทั้งสามคือนางตันหานางราคานางอรดี เห็นพ่อเศร้าส้อยแล้วห้อยใจแบบนี้จริงเข้าไปถาม <c oughs> จริงเข้าไปถามไม่ยามมาราธิราชตอบประชี้ดูเ <c oughs> ชี่ยดูวันโดนดูสิทธิธาราชุกมารเธอตั้งมนโนมิทานปราถนาพระโพธิญาณจะไม่ยอมลุกจากที่แม่แาตายก็ตามที การ <c oughs> การตัดสินใจอย่างนี้เป็นอาคมณพ้นวิสัยเราแน่เราไม่สามารถจะทัดทานเธอไว้ได้ลูกสาวทั้งสามกรรับอาสามพ่อสามพ่อจะทำลายพิธีความดีขอโอสมเด็จพระจอมไตรย์ยงมาบรรลับบรรลมในฐานะที่สภาพเป็นนางฟ้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็าไม่ลืมตามองรวมความว่าจะทำยังไงก็ไม่มองไม่สนใจนางทั้งสามก็อ่อนใจกลับไปนี่อารมณ์ขมรดาท่านทั้งหลายก็เหมือนกันไม่หญิงทั้งสามนี่มาบรรล้ับลมองค์สมเด็จตวสมาสุพุทเจ้าทรงยั่วเย้าวในฐานะที่เป็นเด็กสาววัยรุ่น เป็นเป็นสาวใหญ่เป็นคนมีบุตรแล้วหนึ่งคนสองคนองสมเด็จพระทศพลก็ไม่สนใจตอนนี้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย <c oughs> จงจำเอาไว้ว่ากามราคะถ้าเราไม่สนใจที่อย่างเดียวนะไม่มีใครเข้ามาสึกเราได้โดยมากท่านดีแพ้อำนาจกามราคะมันจะมาตัด มาคิดกันว่าและกล่าวกันว่าเป็นโจทย์บอกว่าผู้หญิงคนนั้นมาสึกพระผู้หญิงคนนี้มาสึกพระผมคิดว่าในโลกนี้ไม่มีผู้หญิงคนใดมีอำนาจสึกพระนอกจากท่านที่บวชเข้ามาแล้วแพ้เดยอำนาจของกามาคุณสึกไปหาเขาทั้งหากอาตนาโจทยยตานาง พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงตักเตือนตนด้วยตนเองอยู่เสมอกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนเองถ้าเรามัวมองความผิดที่เราทําว่าคนอื่นเขาทาผิดนั่นมันเป็นความเลวของเราที่ไม่รู้จะประมาณความเลวขนาดใดได้หาว่าการมาราคะมันปรากฏอย่างองค์สมเด็จไปจอมไตร เราก็ใช้อสุเปกรรมฐานกับกายยัตานุสติกรรมฐานเข้ามาหัข้ามใจแล้วก็พยายามไม่สนใจเรื่องรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยแต่สัมผัสระหว่างเพศมันก็หมดเรื่องมันอยู่ที่กำลังใจของเราจะเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งเท่านั้น เมื่อลกทั้งสามไม่สามารถจะทรมานองค์สมเด็จพระพิชิตามารให้ทรงพ่ายแพ้ได้เมื่อกลับไปสุวิมานตอนนี้พญามารมายั่วองค์สมเด็จพระพิชิตามารด้วยการชวนรบเป็นการสร้างบันดาลโทสะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข็เฉยสถาบันลังที่นางนี่เขาสร้างเขาพุทธเจาบอกฉันสร้างจ้ะ แม้จะถามว่าใครเป็นพยานจะเป,ไป็นพยานเยอะ,ะพระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่มีใครเป็นพยานมีแต่พนาธรณีเท่านั้นเป็นพยานในองค์สมเด็จพระวิชิตธม,มานทรงได้ทรงดำิตรเรื่องแคล่วป้องกันสรรพาวุธของพยามาราธิราชที่แผงสอนเข้ามาอาวุธทั้งหลายไม่สามารถจะทำลายองค์สมเด็จพระบรมศามสนา,นาได้ แลองค์สมเด็จพระจอมไตรยเจเนทรงนรุึเถวนางพระธนีว่าจงขึ้นมาเป็นพยา,ยานเราเมืองบรรนาพระธนีงจดนผุดข,ขึ้นมาจำแรงกายหญิงสาวสวยงามโซภากล่าวว่าการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาั้งเสียสงไข่กำไรแสงกลับน,นี่มีหม่อมฉันเป็นพยา,ยาน เร่งเจ้กจึงเด้ดีบน้ำออกจามวยผมน้ำก็ลงมาเป็นทะเลใหญ่เป็นเหตุให้บยามานทาั้งหลายเหล่านั้นลอยขอกันเพราะน้ำเป็นน้ำทิพ์พวกที่มาเป็นพวกทิพก็ถูกน้ำทิพท่วมทับ,ททบต้องยกทับกลับไปเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงชน,นะอย่างนี้ยังเป็นโลกีวิสัยนะ จะณทั้งกามราคะและโทสะจะไม่ดีนะที่ชนะพยายามมานพระองค์ทรงเฉยพยายามมานจะด่าจะว่าจะท้าจะทายองค์สมเด็จพระจอมไตรก็เฉยคำว่านิรมิตเรืองแก้วก็ทำใจให้เข้าถึงเป็นเอกตารมในอารมณ์ของฌาน มีกําลังจิตคิดอยู่ว่าเขาจะว่ายังไงก็ช่างมันมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราถ้าปากของมันจะเลวสักอย่างเดียวก็ให้มันเลวไปฝ่ายเดียวเราไม่ยอมเลวด้วยถ้าเราทําดีแล้วมันจะว่ายังไงชั่วยังไงก็ตามเราก็ไม่ชั่วไปตามถ้าเราทําความชั่วเขาจะสนเสริญเราว่าดีเพียงใดเราก็ไม่ดีไปตาม นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชนะมารคือโทสะและพยาบาทได้ในตอนนี้เพราะอาศัยว่าองค์สมเด็จพระมหามุนียึดอารมณ์สมาธิเป็นสําคัญแล้วถืออารมณ์ไม่สนใจทุกอย่างเป็นสําคัญอันนี้ตัวจัดสําคัญมากนะไม่สนใจทั้งการมราคะไม่สนใจทั้งปฏิฆะคืออารมณ์เข้ามาทบจิตกระจิตในด้านที่ไม่พอใจ ในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงชนะกามราคะคือรูปสาวของมานและก็โทสะได้แก่ของทัพของพญามารหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมัยก็สมรล,ลุป,ปุเพนิวาสานุสติยาณในปฐมยามก็แบ่งเป็นสามยามปุเพนิวาสานุสติญาณน,นี่ก็คือระลึกชาติได้โดยไม่จำกัดชาติ ระวังให้ดีนะผมมีความรู้สึกสะดุดอยู่นิดพอพูดมาถึงตรงนี้คิดว่าพวกเราบางท่านเนี่ยบางทีอารมณ์จิตจะเผลอคิดว่าระลึกชาติได้หรือว่าได้ที่ไปจะคุยยานต้องระวังให้ดีนะครับระวังอุปาทานมันจะกินอารมณ์ที่ท่านคิดว่าท่านได้อยู่นั้นมันมีจุดดำอยู่มากกว่าจุดขาว มันเป็นอารมณ์ปาทานหรืออารมณ์เผลอมากกว่าฉะนั้นแต่หากว่าท่านฝึกมโนยิธิยังไม่ได้เพียงใดแล้วก็จงอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเราได้อะไรจริงๆวิชานี้มีให้อยู่แล้วอย่าไปเชื่ออารมณ์เิึม อารมณ์เิ่มจะเป็นปัจจัยทำลายความดีของท่านต้องระมัดระวังนะครับหลักสูตรสำหรับที่จะเพิ่งใช้มีอยู่ถึงแม้ว่าได้มนโนยิธิแล้วก็ต้องควบคุมกำลังใจให้เป็นไปตามระเบียบอย่างกับที่สอนกักรัชนีอย่างที่รัชนีทำน,นั่นแหละถูก ถ้าแต่งเครื่อนอกเหนือไปจากนั้นแล้วไม่ใช่ที่พิพยโคยานไม่ใช่บุพเณนิวาสานุสติยานมันเป็นอุปาทานมากกว่าต้องระมัดระวังเป็นอนันุวาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สมรุลป,ปุพเณนิวาสานุสติยานเรารสชาติได้ในปฐมฌานในปฐมยามและก็ได้จุตูปปาติยานในยามที่สอง คำา่าจูตูปปาติยาใเนรู้ว่าสัตว์โลกทั้งหมดที่เกิดมานี้แล้วก่อนจะเกิดมาจากไหนตายแล้วไปจากไหนให้หนหนึ่งเราเรียกกันว่าทิฏฐิคุยานแล้วก็ทรงอย่างลงอย่างพยานลงในปฏิยาการในที่สุดแทนปฏิมยานค้าว่าปฏิยาการนี้ก็ได้แก่ วิชาปฏิยาสังขาราสังขารปฏิยาวิญญาณังวิญญาณปฏิยานามรูปัางเนนิพพต้นผมอม่ดีไวในเวลารุ่งอรุณว่าทรงแทงตลอดสัมพัทธิญาณซึ่งประดับประดิคุณทุกอย่างมีทศพญานคำทศพญานในญาณที่เป็นกำลังของพระพุทธเจ้าสิบอย่างมีเฉพาะพระพุทธเจ้า และจะตุเวสารธิยานเป็นต้นโดยยานทั้งหมดได้ครอบหมดในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าพวกเราจะทำก็ไม่ได้นะยานพูกนี้ไม่ใช่ใว,ใวิสัยของมษาวกเปริวิสัยของพระพุทธเจ้าทรงยังการเวลาผ่านไปที่ใต้คนต้นโพคมื่อสุทโรใหใบ,บเจ็ดสัปดาห์ ในสบัปปรดาที่แปดประทับนั่งอยู่ที่โคนต้นอาจปารณิครธสทรงถึงความเป็นผู้ขนขวายน้อยคือมีความสบ,บายใจไม่คิดมากใช้อารมณ์ใจให้มีความสุขด้วยองาน่าของสมาบัติโดยอง์โดยพิจารณาเห็น,นว่าทำรรที่สภาพทำรรที่สมรุนี้มีสภาพลึกซึ้งกับปีรภาพมาก ยากที่บุคคลอื่นจะเพึงบรรลุตามได้ชักท้อประทยัยว่าเราจะทำทั้งหลายเหล่านี้ไปสอนใครน่ากลัวมันจะบรรลุยากเวลานั้นปรากฏว่าตามพระบาลีผมขอเอาพระบาลีเป็นพื้นฐานใครจะว่ายังไงจะพิจารณาว่ายังไงก็ช่างแต่ว่าอย่างไงยังไรผมก็ขอเกาะบาลีเป็นสำคัญ เป็นกล่าวาาว่าเท้าสหโมดีพรมสหโมดีพรมนี่เป็นพรมที่เป็นประธานใหญ่ในบรรดาพรมทั้งหมดคือพรมชั้นที่สิบกเป็นพระอาน,นาคามีแลม,มีท่ามาหาพรมในเหมือนจักรวานเช,ชนื้อเชื่อในองค์สมเด็จพระวิชิตาม,มานทรงแสดงธรรมรองยังได้ทรงพิจารณาดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักรสูงแล้ว สมเด็จพระบาททิแก้วเห็นว่าสัตว์โลกในโลกมีอยู่สี่ชั้นสี่พวกคือว่าอุกติตนยูมีปัญญาดีบารมีสูงสอนได้เพียงหวข้อก็จำได้และก็ลุมากผลฉับพลันวิปติตนยูมีปัญญาสามลงมนิษถ้าสอนได้เพียงหัวข้อไม่เข้าใจตอ้องอธิบายนิดหน่อยก็มรรลุมากผล เนยยะบุคคลประเภทนี้สามารถจะสอนให้เขา้าถึงมรรคถึงผลไม่ได้ได้แต่ไตรสรนาคมาคือเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์มีศีลบริสุทธิ์ปาทาประมะคนประเภทนี้มีตาเหมือนตากระทูมีหูเหมือนหูกระทะสอนแล้วไม่เข้าใจเอาดีอะไรไม่ได้นี่พวกเราทั้งหมดนี่เป็นคนประเภทไหนบ้างในสี่อย่าง ได้อะไรกันบ้างถ้ายังไม่ได้เลยก็น่ากลัวจะเป็นพวกตายกระกกทูหูกระทะพราฟังกันมากแต่เอาดีไม่ได้แต่ที่เอาดีได้ก็จงจำไว้คนสี่ประเภทเนี่ยเราอยู่ในประเภทไหนถ้าปัญญามันทื่อเราก็ใช้ฟันบ่อยๆทราบบ่อยๆมันก็ขาดเอง ถ้าทรงใข้คนว่าเราจะสแสดงธรรมแก่ใครน้่นแหละเป็นคนแรกก็ทรงทราบว่าอาราดาบทแล้วทักันดาบททั้งอาจารย์ทั้งสองท่านทำการละเสร็จแล้วไปที่หนา้าสินได้ตายแล้วไปเกิดเป็นอรูปภพไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุมากผลคือไม่มีายาตนะที่จะฟังธรรมได้ ถ้าท่านเอาสองนี่อยู่สังเทศของเราเพียงจบเดียวท่านจะบรูุ้มาผลทันทีองค์สมเด็จพระจินสียนต์มัตติวานาเสีนยนใดที่อาจารย์ของเราทั้งสองนี้ชิบหายจากความดีเสียแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงระลึกถึงอุปการะคุณที่อุทานของท่านปัญจวัคคีอฤุษีท่าห้า ได้แก่ส่งโกนัญญาธรรมปาท่านปฏิญาธรรมหานามทอัศจริย์เคยปฏิบัติตลอดมาให้ความสุขจึงสเด็จลูกจากอาสนะไปยังไปยังกาสีบุรีในระหว่างทางได้พบอุปกาชีวก อุบกายชีวกเห็นรูปร่างขององค์สมเด็จตะสมาสมพุทธเจ้ามีสวยงามมีรัศมีกายผ่องใสจริยาเรียบร้อยสงสยัยที่ด้ถามว่าท่านเป็นสาวกของไขรท่านชอบจำตาใจธรรมะของไขรองค์สมเด็จพระจอมไตรยสุนัตว่าเราเป็นสยามโปคือผู้ตัดสินเองเท่าน,นี้อุบกายชีวกสั่นหัวไม่เชื่อว่าไอ้ใครที่ไหนมันไม่มีครูจะมันลุกได้ ก็เลยหลีกไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไาม่ได้เทกับเขาหน้าชีดได้เว้นอันว่าท่นานนันไลมองดูเวลามันก็หมดแล้วองค์สมเด็จพระปจีบแก้วมาอุปกายชีวก,ก็ออกไปแล้วท่านก็ทรงเสด็จเพื่อจะไปโปรดปัญญวคีหรือสีั้งห้าแต่วันนี้โปรดไม่ทันเพราะเวลาไม่มีหมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านผู้ตศาสาสิกาชนผู้รับฟังทุกท่าน